สวัสดีครับคุณภวันครับ
สวัสดีค่ะ คุณสุทธิพันธ์ค่ะ
ครับพวกปัจจัยพื้นฐานตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะประกาศมาในสัปดาห์นี้จะเห็นว่ามีตัวเลขสำคัญสำคัญหลายตัวทีเดียวครับคุณภวันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคการผลิตเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องของ retail sale ต่างๆนี่ มันถ้าออกมาบวกหรือออกมาลบมันจะมีผลกระทบต่อราคาทองอย่างไรบ้างไหมฮะ
คือถ้าเป็นเป็นเอ่อราคาทองเอ่อราคาทองคำเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเท่าที่คุณสิทธิคุณสิทธิพันธ์พูดมาเนี่ย
ครับ อืม
จะมีผลกับทองคำบ้างไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่เยอะมากนะ
ใช่ค่ะ ตัวหลักๆที่มีผลกับทองคำถ้าเป็นพื้นฐานทางด้านอเมริกาเนี่ย
อืม ครับ
น่าจะเป็นการปรับตัวเลขอัตราดอกเบี้ย หรือว่าดุลการค้าหรือแม้กระทั่งตัวเลขการจ้างงาน
อืม
ซึ่งตัวนี้เป็นเรื่องค่อนข้างสำคัญ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานนอกภาคเกษตร หรืออัตราการว่างงาน สองสามตัวนี้จะมีผลกับทองคำค่อนข้างเยอะ หรือแม้กระทั่งนโยบาย ทางด้านการเงินของทางซีกอเมริกา ทุกครั้งเนี่ยที่ที่ประธานเฟดออกมาแถลงข่าว
ครับ
เกี่ยวกับนโยบายทางด้านการเงิน หรือแม้กระทั่งเอ่อเอ่อเป็นเป็นนโยบายทั้งปี หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยจะค่อนข้างมีผลกับทองคำมากกว่าตัวเลขยิบย่อยที่เมื่อกี้นี้คุณ
ครับ
คุณสิทธิพันธ์พูดถึงนะคะ
อืมอืม
อย่างสัปดาห์นี้เนี่ยวันอังคารตีสี่
ครับ ครับ
ก็จะมีการแถลงข่าวของประธานเฟดแต่การแถลงข่าวแถลงนโยบายทางการเงินของประธานเฟดครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เป็นทางการเหมือนกับทางมหาลัยมิชิแกนเนี่ยมีเชิญออกไปเหมือนทำปาฐกถาก็อาจจะมีออกมาแถลงข่าวแต่ที่ นักลงทุนให้ความสนใจเพราะว่า
ครับ
เมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีบางท่านในกลุ่มประธานเฟดบางบางรัฐเนี่ยออกมาแถลงข่าวว่าอาจจะมีการให้หยุด คิว อี สาม ที่สิ้นปีนี้
อ่า ครับ
คิว อี สี่ คิว อี ใหม่อะนะคะ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขที่เอ่อวันนี้ครั้งนี้ที่ที่นักลงทุนจับตามองเพราะว่าอยากเห็นมุมมองของนายเบนเบอร์นันเก้ว่าจะมีทิศทางไปทางไหนเพราะว่าถึงจะเอ่อประธานเฟดหลายๆที่อาจจะมีเอ่อนโยบายมีความคิดหลายๆอย่างแต่เชื่อว่า
อ๋อ อืม อืม
นโยบายทางการเงินของประธานเฟดน่าจะเป็นทิศทางที่ชัดเจนกว่า
ครับ อยากฟังจากปากของท่านเบนเบอร์นันเก้ตรงๆเลยดีกว่าเอาว่าเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นไฮไลท์
ซึ่งตรงนี้จะเห็นภาพชัดเจนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะไฮไลท์สัปดาห์นี้ค่ะน่าจะเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งและเรื่องต่อไปก็คือวันพุธจะมีการแถลงข่าววันพุธประมาณตีสองนะคะ
อืม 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 อืม
จะมีการแถลงข่าวของเอ่อ F เอฟ โอ เอ็ม ซี เกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจทั่วไป ที่ที่ผ่านมาแล้วมีอะไรที่เกิดขึ้นมีสองตัวนี้ที่น่าจับตามองแล้วก็ตัวถัดไปก็คือผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานในวันพฤหัส
อืม อืม
ส่วนวันศุกร์ตรงนี้ตรงนี้เป็นตัวเลขใหญ่ของจีนซึ่งหลังๆแล้วเนี่ยสภาวะทางด้านการเงินไม่ว่าจะเป็นเอ่อเอ่อ การดุลการค้าไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
เศรษฐกิจทั่วไปค่อนข้างมีผลกับทองคำเหมือนกัน
อือฮึ
วันวันศุกร์นี้ตอนเก้าโมงเช้าจะมีประกาศตัวเลข จี ดี พี
อือฮึ
ของของจีนนะคะอันนี้ก็
ของจีนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืมตอนนี้ตลาดคาดการณ์ ไปล่วงหน้าหรือยังครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น สำหรับ
คือเชื่อว่า
อืม
หมายถึงทองคำใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
สัปดาห์นี้น่ายังน่ายังคงเป็นไซด์เวย์อยู่
ไซด์เวย์นะครับ
สังเกตได้ว่า หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ตรงเส้นค่าเฉลี่ย moving average สองร้อย วันเนี่ย
ครับ
เหมือนจะเป็นตัวดุลอยู่ตรงกลางเอ่อจะมีบางกลุ่มที่พยายามที่จะเทขายลงหรือที่จะซื้อกลับขึ้นมาเนี่ยก็ยังไม่สามารถผ่านจุดนี้ไปได้
อือฮึ ครับ
มันวนอยู่ตรงนี้มาเกินเกินเดือนแล้วนะคะตั้งแต่ก่อนปิดปิดปีที่แล้วเนี่ยก็นักลงทุนจับตามองค่ะว่าถ้าพ้น
ครับ อือฮึ
ภายในสัปดาห์นี้ยืนแข็งแรงเหนือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ได้โอกาสที่จะไปต่อก็มีแต่ก็คาดการณ์ว่าถึงไปต่อที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ก็น่าจะมีการเทคลงมา
อืมก็คือไปได้ไม่ไกลก็มีแรงขายตามมา
ไปได้ไม่ไกลค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สัปดาห์นี้เราให้กลับ
แล้วส่วนแนวรับ แนวรับเรามอง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เป็นรับแรกรับที่สองอยู่
อืม
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แล้วก็รับสุดท้ายอยู่
อืม
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ซึ่งเป็นโลเดิมของสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
กลับ อืมซึ่งดูจากแนวรับกับราคาทองณปัจจุบันนี้ก็แสดงว่ายังถ้าลงก็ลงได้ไม่เยอะแล้ว
ค่ะ
อืม
คือทิศทางทองคำช่วงนี้ยังไม่ชัดเจนนะคะ
อืม ครับอืม
ไม่ว่าปัจจัยพื้นฐานหรือว่าหรือว่าเอ่อเอ่อ
อืม
ทางตัวเลขทางด้านเศรษฐกิจที่ออกมาเนี่ยอย่างมีการประกาศใช้
ครับ
คิว อี ก็ยังเหมือนกับปล่อยแล้วดึงไว้อะค่ะ
อืม
<laughs> สิ้นปีจะหมดอายุนะยังไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนก็ยังคงลงทุนในกรอบไปสักพักหนึ่งจนกว่าเราจะเห็นความชัดเจนของตลาดค่ะ
ครับ อืม อืม ครับก็คือให้เล่นรอบไปเรื่อยๆก่อน
ค่ะ
นะครับนะครับต้องแล้วก็สำคัญที่สุดต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับถ้าสำหรับการเล่นระยะสั้นแบบนี้ใช่ไหมครับคุณพวัน
ใช่ค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับคุณพวันครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ นะครับราคาทองคำนะครับที่ประกาศโดยสมาคมค้าทองคำในเช้าวันนี้นะครับ รับซื้อทองคำแท่งนะครับรับซื้อที่บาทละ สองหมื่นสามพันแปดร้อยห้า